วันนี้น้ำมันดิบของเรานั้นมีน้ำมันสำรองที่จะให้โลกทั้งโลกใช้ได้อีกแค่ ห้าสิบ ปี ขณะเดียวกันที่แก๊สธรรมชาตินั้นก็มีการขยายตัวในการใช้มากขึ้น ก็คงอีกประมาณสัก หกสิบ ปี แล้วถ่านหินนั้นก็มีคงประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบ ปี โลกวันนี้กำลังกระตือรือร้นที่กำลังคิดถึงว่าอนาคตนั้นเราจะใช้พลังงานทดแทนอย่างไร ถ้าเราไปดูนะครับที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด ง่ายที่สุดก็คงจะเป็นพลังงานจากกังหันมาจากลม วันนี้พลังงานลมนั้นเป็นพลังงานที่ไม่มีต้นทุนครับ แต่มันขึ้นอยู่กับทำเล มันขึ้นอยู่กับ location ว่าตรงไหนนั้นจะมีพลังงานลมมาก อย่างเช่นในฟิลิปปินส์นั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีพลังงานลมมากที่สุด สามารถผลิตไฟฟ้าได้ถึง เจ็ดหมื่น เมกะวัตต์เลย เพราะว่าฟิลิปปินส์เป็นเกาะ วันนี้พลังงานลมนั้นกลายเป็นพลังงานที่มีคุณค่า แล้วใช้กันทั่วเลยครับ ประเทศจีนเน้นพัฒนาพลังงานลมมากที่สุดในโลกเขาก้าวข้ามอเมริกาไปแล้ว เพราะว่าประเทศจีนนั้นสามารถผลิตกังหันลมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ถูกที่สุดในโลก แล้วก็มีนโยบายนะครับว่าภายในปี สองพันสิบห้า นั้น รัฐบาลจีนนั้นจะต้องสร้างโรงไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานลมนั้นประมาณ หนึ่งหมื่น เมกะวัตต์ แล้วภายในปี สองพันยี่สิบ นั้นก็จะมีการผลิตไฟฟ้าถึง สองหมื่น เมกะวัตต์ เพราะว่าพลังงานลมนั้นเป็นพลังงานสะอาดครับ แล้ววันนี้ประเทศจีนนั้นก็ไปหาทำเลบริเวณที่มีลมมาก แล้วก็สามารถที่จะใช้กังหันลมนั้นผลิตไฟฟ้าได้ จีนถือว่าผลิตถูกที่สุด วันนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่ารัฐบาลจีนนั้นทุ่มเททางด้านการค้นคว้าและวิจัยทางด้านของพลังงานลมนั้นมากเหลือเกิน เพราะว่าประเทศจีนเชื่อว่าตัวเองจะกลายเป็นประเทศที่ใช้พลังงานทางด้านน้ำมันมากที่สุด และนั่นวิธีทางออกที่ดีที่สุดของประเทศที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตทางด้านเศรษฐกิจของจีน ก็คือทางออกที่สามารถอาศัย พลังงานลม พลังงานทดแทนด้วยตัวของตัวเอง ฉะนั้นพลังงานลมเป็นพลังงานที่ประเทศไทยครับวันนี้ต้องหันมาดู ประเทศไทยยังผลิตพลังงานลมได้ไม่เยอะ เพราะว่าต้นทุนต่อหน่วยนั้นยังแพง อันนี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษานะครับว่าทำไมเงื่อนไขของคนจีนก็คล้ายๆกับประเทศไทย แต่ทำไมเขาผลิต กังหันลมได้ถูกกว่าเรา และวันนี้ถูกที่สุดในโลก นั่นเป็นสิ่งที่ประเทศไทยคนไทยทุกคนจะต้องมาคิด จะต้องมาวางแผนนะครับว่าเราในอนาคตนั้นจะทำยังไงให้ต้นทุนของเรานั้นถูกเท่ากับประเทศจีน แล้วประเทศไทยเรานั้นหันมาใช้พลังงานจากธรรมชาติที่ไม่ใช่ต้องอาศัยพลังงานจากฟอสซิลนั่นเองครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ